เอาเหยือก่อนเป็นส่เดือนทุกคนเบิ่งแม่วิวมันได้ขนาดเลยแบบโอ้ยเป็นตาม้องกวดดีเนาะเต็มเลยเนะต็นเลยทุก <c> ค <oughs> นหนึ่งสองสามเท้าควักเต้นอยู่เลยปามาสุดมาสุาดโอ๊ยมาสุดสุดยังางามเลย สบายดีทุกคนมื่อนี่เปิดคลิปมาก,กับแบบมะลุมปูมเป่าคือทีเ็นเลยหน่อยและครอบครัวจะพาทุกคนไปนอนหาปลาหนึ่งหมื่นหนึ่งคืนังวันสถทานทีที่เขาจะไปกับแมนอ้างน้าตินที่กว้างกว้างหน่อยพาทุกคนไปอีพีก่อนนั่นแหละก่อนอื่นมดเท่ากับตอมเวเอาเหยื่อก่อนเป็นใส่เดือนทุกคนบางแม่มีแต่โต๊ะใหญ่ๆ่ตุยตลายแท้ลายว่าดินใดที่มีใส่เดือนลายแบบนี้กับแปะบ,บ่อน,นั้นอุดมสมบูรณ์แมนบอกทุกคน และตอนนี้เฮากลับมาฮอสสถานที่ที่เขาจะมานอนหาปลาในมือนีแล้วทุกคนหูซึกดีทุกเทือที่ได้มาเลยธรรมชาติงามแบบงามปานแต้มเลยทุกคนตอนนี้เฮากลับมาเขาซิวภารกิจทาอิดของเฮาเลยนั่นก็คือการตกเป็ดมือนีเขาเอาอุปกรณ์มาหลายอย่างเลยทุกคนแต่ว่าเขาจะเริ่มจากการตกเป็ดก่อน ที่จริงน่อยเคยมาสถานที่นี้เนี่ยมันร้ายร้ายจนนับถือว่าหลอนแล้วตั้งแต่น้อยจนใหญ่แต่กะบอกเคยถ่ายลงแต่ต่อไปนี่มีซอง u t u b e แล้วหน่อยกะเจ้าทยอยถ่ายลงเรื่อยๆเพราะว่ามันคือการใส้ชีวิตเป็นวิธีชีวิตของครอบครัวหน่อยอยู่แล้วป้าทุกคนเบิ่งแม่วิวมันใดขนาดเลยแบบกว้างจนสุดสายตาเลยน้ำนี่ก็ได้งามงามเดี๋ยวน้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศสดๆการหาปลาในมือนีของเฮาเดอร์ <N> ในมาแล้วดึงโซ่มึงนดูโซ่มือดูปลาแม่หนิปลาแก้วโอเซ้งเดี๋ยวปลาแกว้วสั่งน้ำมันเลมน้ำมันเลมได้ระวงังเด้ป้านี่มีแต่เอาไปจืนกินได้ลูกเดียวเพราะว่าเ,เ,เ,เห็ดแบบอื่นกินไม่ได้เก็นม,มันแข็งยยกกววิิ่่งงขขึึ้้นนเอาใส่เอาประมาณนั้นนันมันมันปลาแก้วทุกคนเอ้ยเป็นปลาที่มีหลายหลายอยูย่น้ำแห่งนี้นะ ยูนํำนี่ม,มีมีปลาแก้วนี่ร้ายร้ายตอนนี้ออกมาอีกทางฝั่งหนึ่งทุกคนเพราะว่าทางคุณหุูซึกว่าก็ร้ายโพดกันเลยว่าพาก,กันย่ายมาทางฝั่งพี่เดีพอกับกำลัางงานสอบบอนขวางแฮค่ะลานใต้ค่ะกำลังเปลี่ยนบอนตกเวทเพราะว่าแถวนี้มีปาลาร้ายมาสัตว์ใส่ปลาโอ้ปลาซิวเต็มเลย ในกล่องให้ทัวแต่ว่าตัวจริงโคตรลายเลยทุกคนเห็นบหมนะปาซิวเกาะเต็มเลยเด่นเป็นหมูลเลย้าดนะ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 โอ้ยเป็นตามองกอดเด้เนาะปาซิวนี่บ่ได้ว่าตัวน้อยลายได้ทุกคนพาดซ้อนลายคักลายแน่สงสัยมันมาอาบแดดนี่นะพาดมันนะนะ รายได้รายมาทุกคนเ้ยให้ได well. ้เอาใครใครมีวิธีเอาปลาซิ่วแบบนี้แนะนํามาใดเด้อใครมีวิธีใครโมวิธีเอาปลาซิ่วแนวนี้นะแนะนําเข้ามาเด้อวัน่ใจวันในกล่องเห็นบ่เห็นเลยเนาะไอ้ยตัวใหญ่สุดเลยอ้ยออนซอนเด้อไดให้ทุกคนเวรบรรยากาศเป็นอ่างน้ำด้วทุกคนเป็นอ่างน้ำที่กว้างแง กว่างมันเป็นสุดสดายตาเลยกลมอาลายบานแห้งนี่นะที่จริงแต่กี่อยู่แถวนี้กับเป็นบ่อนทองเทียวแต่ว่าเดี๋ยวเนียมัปนโจแล้วเนื่องจากถานนทุนทางเข้ามามันน่อนขางลำบากนะก็เลย่าเด็กโจโอ้ยหน่อยออนซ่อนแหง้งยังมุกออนจากป้าพูนี่ก็่อใดเลยนทุกคนปาสไล้ไิเลพิโลเป็นปลาซิวทีตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยแหละแล้วกับว่าแน่ใจว่ามีปลาอย่างเดียนะอันนี้อันนี้ตัวใหญ่ มาซิวอยากโอ้โหเนี่ยโอ้ my god ลานไส้ปลาเห็นปลาขอใหญ่ก็สัสเลยทางคุณกากำลังใส่ม่องทุกคนนั่นเพิ่นเป็นลานไส้เขาจากคองแคมที่เฮามานี่แหละเพิ่นกำลังใส่ม่อง <S <S อยู่กำลังใส่อายกำลังใส่บรรยากาศด,ดีมันบอกทุกคนขัดสุดเลย ทางคุณกามีอันข้าเจากำลังมานางจิบเปียอยู่เอาหลดลงมากล่องครัวเลยลเลยกะแซเปียกินจิเบเปียชิวๆอยู่หันเลยได้บรรยากาศขนาดเลยทุกคนทางคุณกมัมแมนพอกำลังฝวางแฮอยู่น้อกยกอยากลงไปนำ้ำแต่ว่าน่อยรอยนํำบ,บ่เป็นหรือว่าลงได้นํำบ,บ่ได้ถ่วหัวเ,ๆๆเห็นบปล่มีเด็กน้อยกำลังดำอยู่น ẳ n เลยทุกคนดำดำอัน ยิงปลาได้เหนะเก่งขนาดดิเก่งขนาดเลยในตอนนี้เขากกำลังขึ้นมาทางขควะเขากำลังขึ้นมาทางขควเพื่อที่ว่าเขาจะลงไปพูน่นบรรยากาศดีให้ทุกคนเลยบรรยากาศแบบ ซูซูนธรรมศาสตร์เลี้ยวไปทางไหคก็แบบมันสบายตามันเหมือนกับเป็นการชาร์จแบตในตัวเองเดนนะมันเหมือนกับแบบว่าเวลาเซ้าชิดเท้าเฮดเบรกเมื่อยล่ะเฮากะมาพัก่อนขักสุดเลยโอ้ยหน่อยว่ามือนีหน่อยตรงใดตรงใดอาบน้าตรงใดถึกน้าคักก่าแหละมาฮอดแล้วทุกคนมาฮอดทางลงแล้วคขางว่าลิง มองเลไปล่งแบบนี้แบบประมัดระว,งวังเด้อมอเลย เอาอปลาเมียนไปอุ้ยปลาชั่วนแล้วยังดิ่งดิ่งอยู่เดี๋ยวเอเก็บไว้ใบนันิก่อนตปในท้งนีแหละก่นเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยจะขามไปฝั่งพุ่นทุกคนหน่อยจะขามไปทั้งฝั่งพุ่นเดี๋ยวเห็นแม่กับกำลังไปหน่อยจะขามไปทั้งพุ่นพ่อบอกว่าพ่ออันฟังแห่เดี๋ยวปลาใหญ่ประศัตรเดีย๋ยวเอาไปเบิกนาฬิกเด้อทางขุดมาฮอนนี่แหละเสียงหน้า่อนข้างแหงหนหนึงด้วยทุกคนได้ร้ายบ่โตแก้ปลาเมื่อกี้ เออคับคับเด้โอ้ยทุกคนนัคแช่อุ้ยมีกับกำลังดำปะเดี๋ยวเราจะขังไป้ั่งคนเดียวทุกคนอุ้ยบรรยากาศคักมขึ้นเลยอยู่นี่นะน้อยเธอไปอยู่สายมาทำไมเธอเพิ่งเห็นมาบานนี่แต่ได้ดน้อยลาน้อยนะ่ไ ควางแหเอาได้ดีนะทุกคนเอ้ยใหญทใหญ่บะดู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 ดมันปลาแยงก่อนนี่ปลาสองหมาปนว่าปลาตัวใหญ่แท้แหละเนาะอันนี้เป็นปลาพอลควงแหอยู่นี่เลยทุกคนเฮ้ยหน่อยเมาแต่เกลียปลาอยู่ทางฝุ่นกว่เห็นตอนพอกำลังได้ปลาตัวนี้สั่ทุกคนเอ้ยหมูแมงสอดๆแหงๆมันเป็นอยู่มันซ้อนคัสเป็นปลาแยงเพื่อแหล่นี้นะตัวก็ใหญ่ใหญ่ ถือแฮพอควางแฮได้เด้อทุกคนบอแมนถือเบ็ดหน่อยเบาพิษเดียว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 หน่อยก็จะลงไปลุมจะลงไปลุมเนือหน่อยเดหนจะไปงมฟ้าน่อแกจะไปง่มฟ้าอยู่ลุมซะงัอนตอนนี้ข้าก่ใหญ่พอทุกคนย่างวันนี้ต้องได้ระมัดระวังเด้อเพราะว่ามันเป็นไข้เด้เป็นตาไข้น้ำแบบนี้ ยายบอลเคมาทางนี้บอน,นี่เปนน้ำตื่นเด้นไปน้ำตื่นที่ก่อนที่นํำจะตกลงไปลุ่มะนะเรามาเก็บปลาอยู่นี่อยู่นี่มันจะเก็บง่ายเพราะเราเห็นโตปลาเลยได้ได้อะไปไลอ่อะ ลายแท้นี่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 มาตกนไปสลออู่ที่เ่าก่อนมามลองาโอ้ยทุกคนเอ้ยมาเด้อมาปนาสวยกันเย่นี่ก็ยังมีขนาดอย่ี่่างก็ยังถึเดี๋ยวีกหมดแล้วีกแล้มันไก่ไก่มันมันปไก่วี้ยาเลียบาี้าเี้โอ้โหดี้ี้ อันนี้อันนี้ควางบาทเดียวได้ไหมแม่อือก็แต่ลายปานี่เลยปาน้อยธรรมะสัสสดๆเลยทุกคนเจ้พอกลับมาดิค่ะขาสุดทายมันจะลอยมาเป็นฟูงเป็นฟูงน่ะทุกคนล่ะถ้าเท้าลึกลงข้างเท้าควางถือฟูงมขนาแล้วมันก็จะไต่แบบอุ้ยเต็มเลยอุ้ยแต่ดูดูดูไว้ทุกคนปานนี่นี่นี่เต็มอยู่เลยป้าวหน้าบางกิได้ไหมบางกิ ปอามันนีเยาออกกันถือยามนาะนี่ม้อนสุดมันสุด่นึงเดี๋ยวพเยบไปการจะหนีเลยนะน่น่ะเาือบผมมาตันแต่เฮว่าโอ้ยมันจะออกอแมวแฮเอมแมวันเออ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 อออนเ่เออเออเออีออัเออเอันออเออ่สันออกสัเนอะลงเออเอ่ะออเออเเอกัอเออเนี่ยอ่ออเออเออออเออเออเออ ข้าวม่ันมาหายรูันนี่้าจอยเขาคลายลหรอไอจตลาสก์ลุกจำล้วโก้เจ้าทุกคนถ้ามันมาแล้วมันจะมาเป็นฟูงเลยทุกคนแบบเป็นฟูงมาแบบเป็นเศร้าเลยนะแล้ววันนี้เป็นฟูงปลาลงมาแล้วว่าจะเล่เอาหม้อแบบมาก้างัน

โอ้ลูกลกอ่ะตะวังด้อยรากันถึกม่องเขาพระท่านมันห่วมันมาไว้ไปวหทุกคนเต๋อเนาะดดี่นเต็มแล้วเลยนทุกคนแะ้วไปทอก่อน เดี๋ยวลายละอุ้ยอยู่ท้างบนกับขึ้นอ้าเด็กๆนี่ไหยอยู่ท้างบนป้าขึ้นทันป้าโดนขึ้นบุ้งบังบุง้งบังเลยกัดจันเมยุไปแล้วม่หินทุกคนเลยเป็ก <c ười> ันขยองเลยเอาอันน้น้อยเป็นแลกอันใหญ่ เห็นดูดิกลายแล้วกลายแล้วว้าดินดินแดงแดงแดงเลยอุ้ยมันดีเนาะปลาเนี่ยวปลาปลาโอ้ยปวดจนปวดขาแทบตายเนี่ะอู้วมามันจะไปอก็ไปยัง ได้ปะเอาล้ได้ปะไม่เห็นจะโตะโอนนี้ๆๆ่นีนี่น่อยไ,ได้อยู่ประมาณเกือบสิบตัวเอแล้วขอน้ำโอมันโดดดิแม่มันโดดออกมามาดีจับพิงอ่มันยังตึงกันยังไง จูใหญ่มันกิ้วหญ่นาม่ถนตนรงประทันมันเข่าเระจะเป็นต้องปดนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เข้าวางเข้าทอกวนี้มันกระอกเลยตัวมันใหญ่กว่าผับว่าแมนว่แมนตัมันใหญ่ว่าแมนตัมันใหญ่แต่่ามันปดางมันปดงเอันี่บาดหนึ่งใะตอมนี้โอ๊ยลาสดๆงาๆเลยยังมีอยู่ ไปเฮาเฮาก็ต้องถ่าเบิ่งก่อนทุกคนว่าปลามันมาถ้าว่ามันมาเป็นฟูงแบบขาเรนปลาแล้วค่็จริงใส่เอากวจริงควางใส่มันเลยค่นปะคันีนี่อ ยตีนมนันนั่นนั่น,นอ้ได้รายอยู่ฮะจะร้ายอยู่ได้ร้ายอยู่เด้อเอาเาแห้มกว,วาเนมันตื้นแหละไม่มื่อี้นม่ <บะ S 2> คืนแม่มันแห้งลงนออกมือคืนคนวกวนอคืนมันไตมันจะลอยซ้าเออมือคืนมันไต่แม่ตานี่น่าบกเต็มด้วยอู้หอาจางขอังเจ้าไปอยู่แคมป์บกเสอว่มันมืดเหอมันนะาห้บเห็นตานาะเวีนตาที่

ว้าหัน okay. ดินเดาเดาเดาจะได้ป็นางสาอย่าันเลยหันลูอันนั้นลูกอันนั้นก็ฟาดเปะฟาดเปะว่าไหนเอนอู้ดอเลยาเมันว้าอวนมาแค่น่ออยนี่สิกอุดคนกะเขากำลังอันดำเอาป้ากับมี่แตนากาแลกระดำ การดกะจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนเป็นการขวางแห้างกินตามธรรมชาติของครอบครัวหน่อยเองเมื่อนี้มันมือวันเซาเอากันเลยว่าพากันเขา่าปลามาเขา่าปลาเข่าหวยมาฮะเขาพากินตามธรรมชาติตามวิถีชีวิตของครอบครัวเขาแทนอาบาพาหมักแนววิถีชีวิตแบบนี้กะอย่าลืมก็ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ จริงยังมีอีกหล,ลายายกิจกรรมที่เราจะเหตุในมือหนีหลกามืออื่นตอนเศร้าเพราะว่ามือหนีเขาเอาเครื่องมานอนเลยแต่ว่าคลิปนี้หน่าจะยาวโวดแล้วหน่อยก็เลยจะตัดจบอยู่นี่ก่อนซะและหน่อยกับคอล่าทุกคนไปโดยพาบรรยากาศย่ำแรงแบบนี้เลยอีพีต่อไปมีคลิปตอนต่อเว้นตกดินน้ำเด้อทุกคนบอกเลยว่างามแหงมาถาเบิง์นน้ำกันเด้อว่าอีพีต่อไปหน่อยจะพาไปเหตุกิจกรรมยังต่อหับหองวาน่าสนใจแน่นอน